รวมทีมตลกดีมาเนี่ย รวมทีมตลกเพชรลำเพลิน เอาเทิงไลฟ์สดเทิงถ่ายคลิปพี่น้อง โอนอีกผู้หนึ่ง แม่ตาโปใหญ่กำลังไล่อันนั้นอยู่พุ่นน่ะ กำลังปักเพชร สุดเพชรอยู่ ขาดผู้เดียวตัวนี้ ขาดบักออกตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีสำนักงาน มื้อแลงเพิ่นสิมีไลฟ์สด ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าให้ไลฟ์สด ให้พี่น้องมาเด้อ ตุ้มโฮมกัน ผ้าป่าบ่ทันได้ยอดครบอยู่เพิ่นว่า <laughs> มื้อเปิดฤดูกาลนะพี่น้อง มื้อแลงก็เลยว่าสิให้ไลฟ์สดนะครับ กำลังทดสอบเสียงอยู่ตอนนี้
กลัวมาเสียหลายแก้ว พุทธ
มื้อแลง
แม่
มื้อแลง มื้อแลง
เจ้า
มื้อแลงนะคะ
วันวันที่ลงห้องจากหอ
นี่บ่นะผุสดี
นี่แหละนะผุสดี ขอพร 10 ประการจาก
ฟังมาแน่ ฟังมาแน่สู
เออ นะคุณผุสดีเด้
เอาว่า
ผุสดีมาขอพร 10 ประการจากพระอินทร์
10 ประการจากพระอินทร์ ให้ลงไปเกิดเมืองมนุษย์สัตว์
เว้าเขา เว้าซะหมู่สูว่ามากูบ่ฮู้อีหลีเด้
พี่อยากขออยากตายด้วยรำปะนะ
เอาหมู่เจ้าไปเรียนมาไส หมู่เจ้าคือฮู้ ข้อยคือบ่ฮู้เอา ผุสดีอีหยังจังซี่ บาดนี้อันเห็นเขาเจ้าเทศน์บ่ ขึ้นธรรมาสน์เทศน์นั่นว่า ข้อยเห็นข้อยย่างหนีเลย
เอาไปยังค่ะ
ข้อยอยากนอน
เอาลันคว้างเทศน์ตัวเนาะ
เอาคว้าง คว้างมา คว้าง คว้าง โอ้ เอาคว้างมา คว้างมา สิไปอันคว้างให้กระป๋อมสองตัวอยู่
โอ้ย คนละ
บ่ ซ้ำเลยเอาเนาะ
พี่อยากว่าอยากตายด้วยรำพนังสิภาคกินนะ ลงสุรินทร์ภาคใต้แดนจำมนุษย์คุณ
โอ้ย
อันว่าพรชัยแก้ว 10 ประการที่นางกล่าวมานี้ พี่พระอินทร์กสิประสิทธิ์ประสาทให้พระนางน้อง
กวนใดนี่
ว่าดังกันนั่นละนาสัต
กวนพระอินทร์
น้ำกับเมียเสียเมียไปเกิด
ไปเกิดเป็นแม่เวสสันดร
เออ
นางผุสดี
คือตอนนี้เจ้าเหมือนบุญสร้างเมืองแต่น้ำพอแล้ว
ตายแล้วติ ไว้เอง
เมืองมนุษย์สาโลก
สะพอมันขึ้นเดือด
ปานต่อ
ออกจากเรือก็ตายแล้วทีนี้
เออ นางผุสดีเหมือนบุญสร้างแล้ว ขอพร 10 ประการจากพระอินทราสิลงไปเกิดแห่งเมืองมนุษย์สาโลก เอาบาดนี้
หมายถึงว่าแหล่แบบนี้ที่พระเพิ่นเทศน์น่ะแม่นบ่
เออ แหล่แบบนี้ล่ะ
โอ้ ข้อยเคยเห็นอยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้ฟังจักเทื่อแหม
เอ๊ะ ไม่คือแดงจึ่งขึ่ง
แม่ <laughs> น้ำหมาก น้ำหมาก
ผุสดีขอความไม่ดี
เออ เอาร่วมทีมตลก ร่วมทีมตลกพี่น้องครับ เทิงไลฟ์สดเทิงถ่ายคลิป
พี่น้องสู้ผู้สู้คน
ขออนุญาตถ่ายคลิปนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ล่ะ ทีมงานไลฟ์สดอยู่ เฮาก็เทิงคลิปเทิงสดเทิง
เด้
ส่วนชูแนวนะครับ ลงให้พี่น้องเบิ่ง
สิว่าจะ
โอ้ พัดลมมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ไหม กินข้าวไปยาย ทอดปลาทูก่อน ได้ปลาทูมาอีกสี่โต สุดของพระเอกบาดนี่ มันคือหลายแท้ ปลาแดกปักสูตรเผ็ด โอ้ เสียงแม่ เข้าขี้ฟ้าลิฟต์เลยปะ ป๊าด
มื้อนี้เป็นวันใดมหาชัยโชคใหญ่ เอา ก็คือว่าคือก่อนลำเถอะ
เอา
เออ เวทีหลักคือลำปืนนี่ล่ะ
ป๊าด
พ่อแม่เอ้ย
มันยัง
พ่อโยมแม่พากันไหลหลั่งเข้ามาโฮมเต้าอยู่ศาลา สวัสดีบอก ศรัทธาโยมพวกพี่น้องได้มาร่วมสามัคคี
อันนี้มกทายกบ่เนี่ย
จิตยินดีในธรรม
มกทายกได้หรอ
โฆษกสิง
โอ้ ว่าต่อไป
พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพทั้งหลายได้นิมนต์เจ้าหัวหลานจานไก่น้อย
อัตโตแล้ว อัต
มา โต เออ ไก่น้อยพุ่งตัวมา
โอ้ย เสียงเทศน์พี่น้องเอ้ย สวัสดีนะครับ เสียงเทศน์แหละ มกทายก
น้อยโยมพ่อโยมแม่การฟังเทศน์ของโยมคงสิฮู้
ไก่น้อย
มันแล้วแต่ฮู้คอ บางวันดีบางวันเลวบ่ต่าง แล้วแต่คอสิพาตาม เอาไปก็รับก่อนเกม บางวันหวานบางวันส้ม ขออภัยอย่าฟ้าวว่า ขออภัยมวลสาธา พอออกโตไว้แต่ต้น คุณโยมเจ้าให้คอยฟัง
ปาดลำโพง
ในตอนนี้พวกโยมพ่อโยมแม่มีจิตใจต่อตั้ง ถือเป็นเรื่องธรรมดาน้อโยมน้อ เทศน์รักษานิทานธรรมแต่ก่อนหลังเอาไว้ ในตอนนี้บ่ถึกใจอภัยถอน บ่เป็นตาอ่อนซ้อน คุณโยมเจ้าอภัยก่อน แนวพระเทศน์บ่ได้ฟ้อน จากสิโค้งบ่อนจังใด นั่งจับไม้บ่ได้ฟ้อน ปากกะว่าไปตามก่อน ได้ย่อแขนย่อมือกะว่าพอได้บ้าง นี่อย่างน้อเพียงแต่มาเอ่ยตาน จับสำนวนไปตามส่วน โอ้ย เจริญพรเด้อ เอาขอขอบคุณแม่สายชน สายสดิ้ง โอ้ ขอเจริญพร แม่สายชน สายสดิ้ง
มกทายกเขาบ้างสิ
แม่น
โอ้
เออ ปัจจัย 20 บาท หมอนหนึ่งลูก
อันนี้คือเสียงมกทายกครับพี่น้อง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ จับสำนวนไปตามส่วน ม่วนบ่ม่วน ม่วนบ่ม่วน ข้อยก็บอกบ่ได้ คุณโยมเจ้าจงวิจารณ์ ผู้มาฟังเอ่ยตานโปรดคิด
ฮอดไปมอง
โปรดคิดว่าเทศนาเด้อ เด้อพ่อเด้อ
เด้อขวัญเอ้ย เออ ว่าซะเด้อ
เด้อแม่เด้อ จังสิบรรเทาทุกข์ ซื่นกะใจบ่เหงาง่วง ดวงมโนของเจ้าสิเบาบางบ่เอาอัง อีพ่อเอ้ย อีแม่เอ้ย ในวันนี้ขึ้นชื่อว่าการฟัง ไผก็คงสิฮู้เห็นแล้วสู่ประการ สิให้ถูกกับใจของคุณโยมทุกทุกท่านก็เป็นเรื่องวิสัย ก็เป็นเรื่องเหลือวิสัยดวงเรือไทยของคนเฮามันต่างกันคือวงล้อ ผู้ลังคนมักเสียงหน่อย ผู้ลังคนมักเสียงใหญ่ บางคนมักเทศไว บางคนมักเทศช้า รู้ตนข้าผู้อวยหัน คันเทศเอาขนาดฮอดผุสดีขอพรแต่บ่คือใหญ่ไกลแต่
ไปบ่ได้สดิ่งบ่ เอามาอวยมาหาสดิ่งขอพรมา
หาก่อนเด้อ ในตอนนี้หันเข้าในนิทานตามหน้าที่ ผุสดีสิกล่าวเว้านำเจ้าที่พระอินทร์ โอ้ยน้อพี่ ตั้งแต่กี้ดินกี่เฮายังได้ยอ ดินขอเฮาก็ยังได้ปั้น อยู่นำกันบ่ทันได้ขา ทั้งตักบาตรหยาดน้ำ หวังสิเข้าร่วมบุญ ทางกุศลยังได้สร้าง กฐินทานก็ได้แต่ง เป็นผัวฮักเมียแพง ตั้งแต่ปางก่อนกี้ สิจำให้ห่างกัน
เขาไปเรียนมาแต่ไสเนี่ย
อัศจรรย์
เรียนจังซี่แม่นเขาไปเรียนมาแต่ไส โอ้ 40 กว่าปีแล้วบ่ฮู้เลย
โอ้ย เพิ่นให้ลูกคอบ่ น้องมาอัศจรรย์เด้ เวรก็มีแต่ปางก่อน นอนกะบ่นอน นอนกะนอนบ่ได้ กะด่างเป็นแผล ในตอนนี้อันว่าพระอาทิตย์พร้อมดอกไม้เหี่ยวบ่มีหอม ดอกกะยอมบ่มีบาน โลดมนต์หมองสูญเศร้า อันว่าเทวีเหงาผุสดีน้องนาฏ ปรารถนาอยากได้พระพรแก้วเครื่องทรง
บ่ได้รับให้หรอก
สมกับคำเขา
ไปเรื่อยแม่
ทศพรขึ้นก่อน โอ้ย ตอนบอกไว้พระนางไทยสิกล่าวขอ พอจะขอได้ดิ
โอ้ย
พอจะสิขอก่อน
ถ้าได้คิดจะขอจะไป 10 ขอไม่ได้สิ
ขอหนึ่งนั่น
โอ้ย
ลงไป
เศร้าเลย เอาโยนมา โยนมา โยนมา เร็วๆ
หาหมองลงก็
คลิปสิเต็มแล้วเนี่ย เว้ย นายเลย
บอกพี่สร้างน้อย
ได้ไปบัด
โตละกันนะเจ้าค่ะ เอา อันเพิ่นว่าอันที่พระใหญ่ พระเอกใหญ่ 800 บอกว่าให้อันอ่านให้แน่ เพิ่นร่วมอนุโมทนาบุญ 400 บาท โอนเข้าบัญชีปุ๊กลุกแล้ว สาธุ แม่นดี พี่เอ็มเพิ่นว่าโอนไปบัญชีแอดดี้ 100 ฝากให้พระสร้างน้อยนำแน่เด้อ โอนแล้ว สาธุ
โอเค
เอาอวยพรให้เพิ่นแน่ อวยพรให้เพิ่นแน่ เอา
100
ให้แอดดี้ 100 ให้แอด ให้สร้างน้อย 100
แอดดี้ยังก็เข้ามาโต
คำหมากโต
ข่อยพุ่งโต
บัดนี้ ฉันจะโฆษณาให้มหาชนคนมาก มื้อนี้บุญคือ
บ่เป็นนำเพิ่นพี่น้อง
คนล้นจังหลั่งมา
บ่เคยเห็นแนวไหนจักเทื่อ ขนาดไปงานบุญงานศีลไปเห็นก็ยังบ่ค่อยได้นั่งเบิ่งพี่น้อง
คนชราเฒ่าหัวขาวแข้ว
40 กว่าปีแล้ว
แม่ลูกเต้า
บ่เคยได้สนใจเรื่องจังซี่จักเทื่อพี่น้องครับ มื้อนี้เห็นน้องๆ พากันเฮ็ดก็เลยว่า
ตาจ้องเบิ่งแต่
แนวจังซี่มันต้องเป็นนำคนมักอีหลีพี่น้อง
นะ บ่มีไผสิเฝ้าบ้านจนสิ
โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันนะพี่น้องเด้อ นะครับ ทางไลฟ์สดเพจ
มากมายกะหลาย
ยูทูบของเพชรลำเพลินนะครับ มื้อแลงครับพี่น้อง โอเคครับ
แต่ว่าคนที่มาในงานนี้ล้วนแต่คนดีๆ ใจกว้างพอทุง ประสงค์อยากทำบุญแท้ๆ เฮานี่